เห็ดหน้างัวดอกบักใหญ่ เด้อ อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดหมากกะโลงนำแน่เด้อค่ะเด้อ อิสานบ้านปาย สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาหาเห็ดอีกแล้วนะคะ มากับยายคือเก่าค่ะ ลงป่าเห็ด มาเบิ่งเด้อค่ะว่ามื้อนี้สิได้บ่ ยังมีคือเก่าอยู่นะคะ เห็ด เห็นดอกหนึ่ง พ้ออีกแล้ว หมู่ใหญ่ๆ เนาะ ก็ยังหลายคือเก่าอยู่ ดอกหนึ่ง เดี๋ยวมันนั่งทับ เบิ่ง ถ้าเจอแบบนี้ก็มันแล้วเนาะค่ะ เป็นแผงเลย พ้อเห็ดตะไคร้ หรือว่าเห็ดหอมนั่นแหละ เราไปทางใดบุยายก็เลย เบิ่งเห็ด หาบ่เบื่อเด้อค่ะ คันสิม่วนปานนี้ มันสิมีหลายปานนี้ มีอีกสองดอก ดอกตูม อีกดอกหนึ่ง ป่า มีซีรี กลับแล้วจ้า ได้หลายแล้ว ยาย เออ เดี๋ยว เต็มกะต่าละ พอละ ยายได้เยอะบ่ยาย
ได้อยู่แต่ซ้านี่
<laughs> ไหน ไหน ไหนพอลูก
ได้พอนะ
โอ้ ยายได้เต็มซาจ้า
เปิดเลอะเปิดเต๋อ
จบทริปหาเห็ดกลับ จบทริปหาเห็ด <laughs> กลับแล้วจ้า กลับบ้านมานะ วิวงาม
ผลงานมื้อที่สองค่ะ ได้บ่หลายส่ำมื้อวาน แล้วก็ดอกนี่ค่อนข้างสิแก่แล้วเนาะ คือคนนั่นล่ะ แก่ไปหน้า แดดมันฮ้อนฮ้อนมื้อนี้ มื้อวานบ่ฮ้อนปานนี้ แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่เด้อค่ะ ได้ส่ำนี้ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกการรับชม เฮ็ดแล้วแล้วก็สิเอาไปล้าง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แหน่เด้อจ้า พี่น้องเอ้ย อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนเถาะ